วันนี้เราจะมา
ทำหน่อไม้ส้ม
กันนะคะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากรอกหน่อไม้ส้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ตรงที่ว่าขั้นตอนการสับการหยังนั่น การหมักไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้สับเรียบร้อยแล้วก็หมักไว้หนึ่งคืนนะคะ หมักน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วก็ นี่จะมาทำการกรอกเด้อค่ะ นี่ทีม นี่คนกรอกเด้อค่ะ นี่ก็จะมีขวดล้างทำความสะอาดเรียบร้อย กรอกแล้วเด้อค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ นี่อย่างสวยงามเลยค่ะ ขวดละ 20 บาทเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เด้อค่ะ จะส่งให้ค่ะ
อันนี้เป็นหน่อไม้แต่อันนี้กับอันนี้
นี่ค่ะ นี่พรีเซนเตอร์น้อยนะคะ นี่ขายหน่อไม้ส้มเด้อจ้า สวัสดีจ้าเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องปีใหม่นะคะ พูนว่า พูนมัด
แม่ขายหน่อ
เอาหมวกครอบผมอย่างดีเด้อค่ะ หมวกครอบผม บ่ให้ผมหล่นใส่หน่อไม้ส้มเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นี่
มา
นี่จ้ะ นี่เบิ่งขวดงามๆเลย นี่ นี่ นี่ตัวนี้กำลังกรอก กำลังกรอกใส่ นี่กำลังกรอก นี่
มันบ่เต็มเลย หน่อไม้มันหม่องนี้บ่เต็ม เอามาเบิ่งมากรอกใหม่เนาะ ไม่เห็นได้
นี่เลยค่ะ นี่กรอกสูตรคุณยายแก้วเด้อค่ะ สูตรแม่แก้วนะคะ สูตรแม่แก้ว หน่อไม้ส้มสูตรแม่แก้วนะคะ ขวดละ 20 บาทเด้อจ้ะ
มันบ่ทันได้ มันบ่เต็ม
นี่เด้อจ้ะ
มันน้อย
มันเต็มแล้วเนี่ย
โอ้ย นี่ค่ะ ได้ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะพี่น้อง 20 บาทค่ะ หน่อไม้ส้มขวดละ 20 บาทเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ เฮ็ดกินค่ะ ช่วงนี้หน่อไม้ออกหลาย ก็สิสามารถเก็บมาเฮ็ดไว้ เป็นการถนอม เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเด้อค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินยามมันบ่มีหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่มันสามารถเก็บได้เป็นปีเป็นเดือนเด้อค่ะ นี่เก็บไว้ได้นานเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากเอาไปแกงใส่ไก่ใส่ฮวกใส่กบหยังซี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่เด้อคนกรอก นี่ นี่จ้า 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 นี่คนกรอก จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดี